ครับผม นี่ก็มายามเบ็ดคือเก่าครับ มายามเบ็ดตอนเช้าๆ ครับ มาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้จะได้จักตัวครับ กะถ่ายภาพถ่ายวิดีโอกะอาจจะมีกระตุกกระตักจักหน่อยเด้อครับ ภาพสิสั่นจักหน่อย ถ่ายผู้เดียวครับ ภาพอาจสิสั่นสิหยังแหน่ ขอโทษขออภัยครับผมครับ ไปครับ ไปยามนำกันครับผม คันเบ็ดจมน้ำครับ คันเบ็ดจมน้ำครับ ลุ้นกันครับว่าปลาหยังครับ ครับนะครับ ครับ ครับ เอา ลุ้นกันครับ ปลาหยังครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นโตครับ ปลาหยัง ปลาหยัง โอ้ ปลากดครับ ปลากด โอ้ปู โอ้ โอ้ ปลากดใหญ่ครับ ปลากดใหญ่ ปลากดใหญ่ครับ โอ้ ปลากดใหญ่ครับ ตัวนี้ครับ ปลากดใหญ่ โอ้ ปลากดใหญ่ครับ โอ้ครับ โอ้ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ครับ โอ้โห ครับ บิ๊กยักษ์ บิ๊กยักษ์ครับ บิ๊กยักษ์ ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ โอ้ ไซส์ใหญ่ครับ หักเงี่ยงครับ หักเงี่ยงก่อน โอ้ หักยากจังเลยครับ เงี่ยงก็ได้ เงี่ยงก็หักยากครับ ใหญ่ครับ ครับผม ครับ ไซส์ใหญ่ครับ โอ้โห บิ๊กยักษ์ครับ บิ๊กยักษ์ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ ใส่ถุงปุ๋ยนะครับ ใส่ถุงปุ๋ยครับ บิ๊กยักษ์ครับ บิ๊กยักษ์ ตัวนี้ เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่งมือผมกับตัวปลาครับ ไซส์ใหญ่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ครับ อีกหลังหนึ่งครับ เบ็ดจมน้ำครับ ครับ มีการดึงๆ จักหน่อยครับ อีกหลังหนึ่งครับ ปลาหยังครับ ลุ้นนำกันครับ ลุ้นกันครับ ปลาหยังเด้ ปลาดุกครับ นี่ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกครับ ปลาดุก หักเงี่ยงก่อนครับ หักเงี่ยงก่อน ปลาดุกครับ ตัวนี้ปลาดุก ปลาดุกธรรมชาตินะครับ บ่แม่นปลาดุกเลี้ยงนะ ถุงปุ๋ยเฮา ดุกครับ ปุ๋ยไว้ นี่ สองละ นะครับ วันนี้ก็มาสรุปผลงานครับ ได้อยู่ครับ นี่ครับ ปลากดไซส์ใหญ่อยู่นะครับ ตัวนี้ครับ เบิ่งครับ ครับผม กดไซส์ใหญ่อยู่ ตัวนี้ครับ สรุปผลงานครับ ไซส์ใหญ่ น่าจะมี 8 ขีด 9 ขีดได้อยู่ครับ 8 ขีด 9 ขีดได้ กับปลาดุกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ปลาดุก โอ้โห ครับ ปลาดุกตัวหนึ่งครับ ครับผม ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเลยครับผม เพื่อเป็นการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับผม สำหรับนี้แหละครับ สวัสดีครับ